ในกรณีที่รถลงเขาแล้วเกิดเบรกแตกนะครับเห็นไหมนี่เป็นหุบเขาแล้วครับเนี่ยทางลงเขา สมมติว่าเหยียบเบรกแล้วนะครับ เบรกแตกนะครับรถไม่อยู่นะครับรถก็ไหลลงไปเรื่อยให้เพื่อนๆทำการนะครับอ่าสำหรับรถที่เป็นรถเกียร์นะ อ่าเราให้เราเปลี่ยนเกียร์ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าในเมื่อความเร็วสูงนะครับเราไม่สามารถ ยัดเกียร์ให้ต่ำได้ให้เพื่อนๆเหยียบคลัตช์ เล่นคันเร่งให้รอบสูงแบบนี้แล้วก็ยัดเกียร์ต่ำอ่าไปแล้วก็ปล่อยคลัตช์ลงนะครับ อ่าเปลี่ยนเกียร์ต่ำลงไปแล้วรถก็จะอ่าวิ่งต่ำลงได้นะครับวิ่งช้าลงนะครับ ให้ทำการเหยียบคลัตช์เร่งคันเร่งให้สุดเลยให้แรงๆอ่ะพอจะยัดเกียร์ต่ำได้อ่าเพื่อ รอบมันจะได้อ่ายัดเกียร์ได้นะครับเร่งรอบให้สูงไว้แล้วก็ยัดเกียร์ต่ำ จากนั้นก็ปล่อยให้รถไหลไปเลยนะครับดูรถข้างหน้าข้างหลังด้วย อ่าถ้าหากอ่ารถ เราจะหาที่จอดก็ สามารถใส่เกียร์ต่ำลงไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยรถก็จะชะลอลงนะครับ อ่าเหยียบคันเร่งต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเกียร์สามอยู่นะครับ อ่าเกียร์สามแล้วก็เหยียบคันเร่ง อ่าเหยียบคันเร่งให้แรงๆหน่อยแล้วก็ยัดไปเกียร์สอง อ่าจากนั้นเกียร์สองเสร็จแล้วเห็นไหม รถก็จะ ช้าลงเห็นไหมยัดเกียร์สองแล้วก็เราไม่ต้องแตะคันเร่งนะปล่อยให้รถไหลเห็นไหม รถไหลช้ามากเลยตอนนี้เห็นไหม อันนี้คือวิธีแก้รถเบรกแตกนะครับในรถยนต์นะครับรถเกียร์นะครับใน ทางที่แบบอพอมีสติตั้งได้นะครับรถที่เจอเนินที่แบบยังไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นี่คือเป็นเนินนะครับ รถมันก็จะไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม อ่าถ้าเพื่อนอยากจะให้รถหยุดเลยก็ หันเข้าข้างทางครับ หันเข้าข้างทางเสร็จแล้ว รถมันยังไม่หยุดนะครับเพราะว่ารถมันยังติดเครื่องอยู่ รถมันยังติดเครื่องอยู่ให้เพื่อนๆอ่า พยายามใส่เกียร์ลงไปเกียร์หนึ่งเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยัดเกียร์หนึ่งลงไปนะอันนี้รถไหลอยู่นะสมมติว่ารถเบรก ไม่ติดแล้วรถมันก็ยังไหลอยู่แต่มันก็ไหลช้านะครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์สอง อ่ายัดเกียร์หนึ่งนะครับ เร่งคันเร่งไปยัดเกียร์หนึ่งไปนะครับ เร่งคันเร่งยัดเกียร์หนึ่งไป เห็นไหมรถก็จะไหลช้าลง
ทำการปิดสวิตช์กุญแจได้เลยนะครับ ไม่ต้องเหยียบอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ประคองรถให้ดับอยู่ข้างทางเลยนะครับ มันจะมีอาการกระตุกดับช่างมันครับ รถจะกระตุกหน่อยก็ช่างมัน
ก็ต้องทำในที่ความเร็วอ่าความเร็วเกียร์หนึ่งหรือว่าเกียร์สองช้าๆก่อนนะครับเห็นไหมอันนี้ผมคาเกียร์ไว้กลางเนินเลยอ่านี่คือวิธีแก้ปัญหานะครับเวลา รถยนต์เบรกแตก เบรกแตกนะครับกลางลิ่งกลางดอยอะไรอย่างเงี้ยกลางเนินอย่างเงี้ย ก็ให้ใช้สตินะครับถ้า อันเนี้ยมันเป็นเนินแบบ เป็นเนินแบบไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็เรามีสติ อ่าก่อนอยู่แล้วเราสามารถลดความเร็วลงสามารถอ่าลดยัดเกียร์ไปได้เรื่อยๆเห็นไหม